สวัสดีครับผมมอสเซียนมวยชลบุรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงคู่ รถถังเจอกับทาเครุที่ประเทศญี่ปุ่นวันที่ 23 มีนานี้ ไฟต์นี้ไม่มีให้ดูฟรีนะครับ ถ้าอยากจะดูก็คือต้องซื้อครับ 200 บาท ซื้อ 200 บาทลุ้นรับ 350,000 บาทจากบอสชาตรีไปอีก ผู้โชคดีก็ได้แก่เซียนมวยอย่างผมเองครับ ผมจะได้ 350,000 บาท เอาละไม่พูดเยอะแล้วไฟต์นี้ ผมจะพูดถึงเรื่องทาเครุกับรถถังนะครับ ไฟต์นี้ เรื่องหมัด ผมยังมองว่ารถถัง หมัดหนักกว่า หมัดคมกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องหมัดชุดเลยเนี่ยหมัดชุดกดคม หมัดฮุกอัปเปอร์คัตนี่ก็คือต้องยกให้เป็นทาเครุนะครับ ผมเป็นห่วงรถถังเหมือนกัน กลัวจะเจออัปเปอร์คัตถ้ารถถังประมาทแบบเปิดหน้าเหมือนที่เคยทำแบบเนี้ย ผมบอกเลย หลับนะครับ ทาเครุคือมวยหมัด มวยเดินไล่บี้ ลูกอันตรายของเขาอีกลูกหนึ่งก็คือ ลูกพิสดารที่มวยไทยเขาไม่ค่อยใช้กัน ลูกเตะเตะยังไงไม่รู้แบบเตะแล้วจิกเข้าไปตรงซี่โครงตรงนี้ครับ ก็เคยทำซุปเปอร์เล็กจุกมาแล้วซุปเปอร์เล็กก็เกือบลงไปนอนกับรากมะม่วงเหมือนกัน แต่ซุปเปอร์เล็กก็กัดฟันจนครบยกและเอาชนะทาเครุไปได้ จนทาเครุเนี่ย ขาเนี่ยคือแบบไปหมดเลยเนี่ยขาเนี่ย ทาเครุไปหมดเลยแดงหมดเลยซุปเปอร์เล็กเล่นระยำซะแบบจนทาเครุนี่ไปไม่เป็นเลยครับเดินไม่ได้3 เดือนนะครับ ถ้าเรื่อง footwork ความเร็วผมยังมองว่าทาเครุ เร็วกว่ารถถังอยู่นิดนึง ถ้าเป็น IQ มวยผมก็ต้องยกให้รถถัง เตะหนัก ถ้ารถถังเตะหนักใช้แผนเดียวกับซุปเปอร์เล็ก ผมก็ว่ารถถังน่าจะเอาอยู่นะครับไฟต์นี้รถถังก็เตะหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไฟต์นี้ผมยังมองว่าทาเครุจะเป็นฝ่ายเอาชนะรถถังไปได้ แต่จะเป็นการชนะคะแนน เพราะว่ากติกานี้ทาเครุเขาถนัดอยู่แล้ว
Wow.
ตอนนี้เขาอายุ 33 แล้ว ส่วนรถถังเนี่ยอายุ 27 ห่างกัน 6 ปี ความสดความหนุ่มก็ต้องยกไปให้รถถังครับ ไฟต์นี้ผมขอฟันธงครับ รถถัง จะแพ้คะแนนให้กับทาเครุ ที่เมืองปาดิบแดนซามูไร ที่มี คนไทยเนี่ย หมายปองไว้หลายคนว่าอยากจะไปอยู่ประเทศเขาอยากจะไปเที่ยวเพราะ เขาอยากไปเจแปน ที่ทุกคนชอบ ที่ทุกคนดูตั้งแต่อายุ 14 ผมคนหนึ่งครับก็ดูตั้งแต่อายุ 14 15 ฟันธงครับ ทาเครุชนะแน่นอน